เออมาเพื่อเกมเหรอ
เกมแบบ
ไอ้เหี้ยนี่ไง
อะไร
มึงขับรถหนีกูอ่ะปล่อยให้กูโดนตำรวจจับ เที่ยวเพชรบุรีไปนอนเต็นท์ไปนอนเต็นท์แล้วนี่ก็ไปกับแฟนกันหมดปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็เตรียมอุปกรณ์ทำกับข้าวเราไปไงก็เตรียมไปครบเซตเลยทั้งหม้อหุงโก้งหุงข้าวแต่ข้าวเราลืมเอาไป
เออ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  แต่เราเอาน้ำไปเยอะมาก
ใช่ตอนนั้นมันอดอยากมาก
เด่นมากเด่น
โอเค
อ่า
ผมพอรู้แล้ว
เสร็จปั๊บพอเรา ขับรถกลับขากลับอ่าเจอด่าน
เรียบร้อย
เจอด่านเราก็เข้าไปสวัสดีพี่เขาพี่เขาบอกเออขอค้นรถหน่อยนะครับผมว่าเออไม่ต้องค้นครับเดี๋ยวผมยกลงมาให้
มอบมอบมอบเลย
เราก็เลยยกลงมาให้พี่เขาแฟนไอ้เนี่ยพ่อเป็นตำรวจอยู่ที่เพชรบุรี
อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นไอ้นี่ขับนำหน้ากูเจอปั๊บตำรวจบอกไปได้แม่งทิ้งกูไปเลย
กูไปจอดข้างทาง
ซึ่งกูเกมไปแล้วเขาก็ถามว่าเอ๊หน้าคุ้นๆนะกูก็เลยตอบเขาไปเลยอย่างมั่นใจเลยผมทำรายการ YouTube ครับชื่อโอฮาน่าครับผม เอาพี่อาร์มพี่อาร์ม จริงวันถัดมามีตัวหากูมึงไปบอกเขาว่ากูชื่อโอฮาเออกูบอกขอยืมหน่อยขอยืมหน่อย ปลอมตัวปลอมตัวอยู่
ครับผมดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมครับผมอย่าพลาดความมันอื่นๆของช่อง One Playground นะฮะเข้าไปดูได้เลยครับ ไปเลยครับ ไปดิ